สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวโว้ยไบเกอร์นะครับผมวันนี้เราจะไปขี่เล่นกันที่นครนายกครับ กะว่าจะไป ขี่เล่นด้วยแล้วก็ หาที่เล่นน้ำด้วยนะครับผมดูว่าจะไปที่ไหนกันบ้างครับผม โอ้น้ำเยอะมากเลยครับเนี่ย
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
เมฆ ฝนทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่รู้วันนี้จะได้เล่นน้ำตกหรือเปล่านะ <laughs> เพราะอากาศเย็นครับ น้ำน่าจะเย็นแหละ เอาวันนี้ผมใช้แก๊ส95นะ เติมมาจากบ้านเติมมาเต็มถัง เดี๋ยวดูว่าวันนี้ จะหมดถังไหม วันนี้จากบ้านผมอะ วิ่งไป106 กิโล ยังไม่ถึงเขื่อนขุนด่าน เนี่ยอีกประมาณ10 โลถึงแล้วนะครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
ครับ
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
มีทางขึ้นเขื่อนครับ ผมน่าจะไม่ขึ้น
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ไปครับผมเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันครับ แล้วก็ว่าจะไปหาดูน้ำตกแถวๆนี้ครับผม ไปก่อนจ้าเขื่อนขุนด่านปราการชล
ดูน้ำตกสาริกากัน ดูว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับ น่าจะเยอะแล้วช่วงนี้ฝนตกหนักมากครับ นี่ก็แวะกินข้าวออกจากเขื่อนขุนด่านมาก็แวะกินข้าวนะครับ ไปดูน้ำตกสาริกากันจะสวยแค่ไหนกันนะครับ เนี่ยแดดเริ่มออกหน่อยๆแล้วนะ เริ่มมีแดดบ้างแล้ว ดีแล้วแหละที่แดดออกอ่ะจะได้ เล่นน้ำได้บ้าง ขี่มาเนี่ยมี ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกันเยอะนะครับมากันหลายกลุ่มหลายคันเลยนะ แถวนี้นี่ลานกางเต็นท์เยอะนะครับ น่าจะเย็นแหละแถวนี้ เพราะว่าต้นไม้ล้อมรอบเลยนะครับ เขานะครับ นี่ก็ป้ายแคมปิ้ง ลานกางเต็นท์ เยอะเลยนะครับลานกางเต็นท์แถวนี้เยอะมากครับ เป็นทางลงเขาหน่อยๆนะครับเนี่ย ถึงยัง ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตกสาริกา ค่าเข้า 40 บาทครับ เดินมาจอดรถไว้ข้างนอกครับเดินมานิดเดียวครับประมาณ100 เมตร น้ำตกใหญ่มากแล้วช่วงนี้น้ำเยอะมากนะครับ เขามีที่ให้นั่งกินข้าวด้วยนะ สั่งข้าวเข้ามากินได้นะครับ ข้างนอกเมื่อกี้ก็มี ร้านขายของ นะครับ ตรงนี้เลย เนี่ยน้ำเยอะมากครับน้ำแรงมากเลยนะ เนี่ยครับตรงนี้ก็คือนั่งกินเอาข้าวอะไรเนี่ยเขาเอาข้าวมานั่งกินได้ครับเขาเป็นจุด ให้นั่งกินข้าวครับ น้ำเยอะมากเลยผมพาไปดูใกล้ๆก่อน น้ำสวยมากครับ นี่ครับ สวยมากครับผม นี่ก็ ทางขึ้น ก็เดินขึ้นมา ก็มีทางเดินขึ้นอย่างเงี้ย แต่ตัวหน้าผาอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เป็นทางเดินแบบนี้ครับ เดินตรงนี้ก็ระวังลื่นนะครับเมื่อกี้ผมลื่นไปทีนึงแล้ว เป็นขี้ตะไคร่อ่ะเขียวๆเนี่ยครับ นี่เลยทางเดินนี้เขาทำดีนะครับทางเดิน พอถึงจุดนี้นี่จะเห็นตรงนู้นเลยครับ หน้าผานะครับน้ำตกไหลลงมานี่เลยหน้าผาสูงเลยครับ ไปผมพาเดินไปดูใกล้ๆครับ ทางเดินก็ทำดีนะครับ โอ้โห <laughs> แล้วไม่ได้ใส่รองเท้าแตะมาซะด้วย งานยากแล้วครับทุกคน แล้วอันนี้น้ำขึ้นมาถึงนี่เลย แล้วผมต้องขึ้นข้างๆอย่างเงี้ย จะลื่นหัวแตกเอาไหมเนี่ย ไปครับเดี๋ยวพาขึ้นดูข้างบนเดี๋ยวเดินตรงนี้ก่อน โอ้ย แฉะ แฉะเลย จะลื่นไหมหนอ โอ้ย เขาไปกันทางไหนวะ ลุงนี้เปลี่ยนรองเท้ามาซักก็ดีหรอก โอ้ยน้ำมันเยอะ ขึ้นทางนี้ก่อนเลยกัน เดี๋ยวผมคงต้องปีนป่ายก่อนนะครับ ผ่านมาได้แล้ว ปีนป่ายขึ้นมานี่ครับน้ำสวยมากครับ เอามาเกาะมือผมเฉยเลยดูดิ นะครับยังไม่ถึง ต้องไปจุดไฮไลท์ ของน้ำตกที่นี่ก่อนนะครับนี่ครับเขามีป้ายเตือนนะ นี่สีแดงห้ามเล่นโดยเด็ดขาด สีเหลืองเล่นด้วยความระมัดระวังสีเขียวเล่นได้ปกติตอนนี้ธงแดงนะครับ ห้ามเล่นนะครับช่วงนี้คือ น้ำแรงมากจริงครับ ครับทุกคน ผมยืนอยู่ตรงนี้คือละอองน้ำนี่คือ มาถึงผมเลยนะ <coughs> เนี่ยครับละอองน้ำเป็นฝอยๆบางนี้นะครับ สวยมากครับมันน้ำโคตรเยอะเลยนะ น้ำเยอะจริงเนี่ยตรงนี้เปียกหมดเลยนะ ทางขึ้นตรงนี้เปียกหมดเลยครับ เป็นละอองน้ำครับนี่ครับก็มีคนขึ้นมาเที่ยวอยู่นะ นี่ก็9 โมงกว่านะครับ นี่ครับ ถึงแล้วนะครับโอ้ดูครับน้ำเยอะมากครับ แบบนี้เลย แล้วลมแรงมากครับตรงนี้ เพราะจะมีเชือกกั้นอยู่นะ สวยมากครับ เป็นละอองน้ำลงมาอย่างนี้เลยนะครับ สวยครับสวยครับนี่ยืนนานๆนี่ผมว่าผมเปียกนะ <laughs> เพราะนี่ หน้าเนอร์นี่คือเปียกหมดแล้วนะครับ ยืนสัก10 นาทีน่าจะได้ความชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีครับ สวยงามมากครับใครยังไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วไม่ค่อยเจอน้ำเยอะขนาดนี้ครับลองมาช่วงนี้คือฝนตกหนักจริงๆครับ แล้วก็ภาพที่ได้ก็เป็นอย่างนี้เลยครับเนี่ยละอองมาเต็มเลยครับ เดี๋ยวขอ อยู่ตรงนี้สักแป๊บนึงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก คนเนี่ยตอนนี้คือกล้องเริ่ม เปียกแล้วนะ <laughs> เลยครับผม
ไปครับออกจากน้ำตกสาริกานะครับเดี๋ยวผมว่าจะไปน้ำตกกะอางต่อนะครับผมห่างจากตรงนี้ประมาณ41กิโลนะครับ
มาแล้ว สองกลุ่มนะเมื่อกี้สวนกับผมมา ประมาณ19 กิโลครับ แล้วถึงแล้ว เนี่ยทางเข้า เขาน้อยต้นกระบอกโอ้โหทางแบบนี้เลยนะ ถนนแบบนี้ <laughs> เนี่ย เอสมาว่าฝั่งนี้นะ น่าจะถูกนะครับ ขี่เลาะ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 มาเรื่อยแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ครับมาถึงแล้วนะครับ น้ำตกกะอางนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย เป็นหน้าผา มาสูงชันนี้นะครับสวยมากครับ ครับ ฝั่งโน้นนี่เป็น ที่กางเต็นท์ครับ น่าจะชื่อสวนใครวะหรือยังไงนี่แหละผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมไม่ได้เข้ามาจากฝั่งนู้นนะผมเข้ามาอีกทางหนึ่งนะ ผมเข้ามาจากฝั่งถนนฝั่งตรงนี้ เดินลงมาหน่อยเดียว ก็เจอเลยน้ำตก เนี่ยครับก็เล่นได้อย่างนี้เลยครับ มีคนมาเล่นเยอะแยะนะครับ นี่เด็กๆเล่นตรงนู้นได้สบายๆฮะแต่เด็กๆนี้มาเล่นตรงนี้ไม่น่าได้ครับเพราะน้ำมันแรงมากครับช่วงนี้น้ำเยอะมากครับ ไปครับ ขอเล่นสักแป๊บหนึ่งครับผม
ผานางดำครับผม ทางขึ้นมาอย่างโหดนะครับ
นี่เลยวิว เป็นแบบนี้เลย นี่ครับขึ้นมารถจอดอยู่นี่ครับ
เราก็มาปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นผานางดำนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์ ใครจะขึ้นมากางเต็นท์ก็ขึ้นมากางได้นะครับผม ส่วนค่ากางเต็นท์ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ถามพี่เขาด้วย คือหลังจากนี้ผมก็ลงขี่รถกลับบ้านเลยนะครับ ใช้ ระยะทางในการขี่ทั้งวันนะครับ 276.5 กิโลครับผม น้ำมันผมเติมแก๊ส 95 นะครับ ถังเดียวครับ ไปกลับ เหลือกลับมาถึงบ้านอีก 3 ขีดนะครับผม ค่าน้ำมันผมตีไปเป็น 300 ถ้วนๆเลยแล้วกันครับ จริงๆมันไม่ถึงหรอก ค่ากินผมตีไป 200 ครับ เพราะว่าผมกินแค่ 2 มื้อเองนะ แล้วก็น้ำ แล้วก็กาแฟนิดหน่อยนะครับ คือใช้จ่ายไปทริปนี้นะ 500 บาทครับ ก็ ถือว่าเป็นทริปขี่รถเล่น ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับผม แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.